สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับมีดังนี้ค่ะ 1. นอนกรนเสียงดัง เสียงกรนดังเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนสำคัญนะคะว่าทางเดินหายใจของคุณอาจถูกอุดกั้น 2. หยุดหายใจเป็นพักๆ คนที่นอนข้างๆเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นว่าคุณหยุดหายใจเป็นพักๆช่วงขณะหลับค่ะ 3. รู้สึกเหนื่อยล้าระหว่างวันค่ะ ถึงแม้ว่าจะนอนหลับเต็มที่ก็ตามนะแต่คุณยังรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียระหว่างวัน 4. ปวดศีรษะตอนเช้าค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห ปวดศีรษะเรื้อรังมากๆเลย 5. สมาธิสั้นค่ะ หลงลืมง่าย ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยบอกเลยนะคะว่าส่งผลต่อระบบประสาทมากๆเลยทำให้มีสมาธิสั้นแล้วก็หลงลืมได้ง่ายค่ะ 6. อารมณ์แปรปรวนนะคะ ใครที่หงุดหงิดง่ายโมโหร้ายเนี่ยนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะนี้ด้วยเช่นกันค่ะ หากคุณพบสัญญาณเหล่านี้นะคะอย่าปล่อยไว้ให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย แพทย์จะทำการตรวจเพิ่มเติมค่ะ เช่นการตรวจวัดคลื่นสมอง คลื่นไฟฟ้าหัวใจ คลื่นไฟฟ้ากล้ามเนื้อ ตรวจวัดการหายใจ ตรวจวัดค่าออกซิเจนในเลือด ตรวจการนอนหลับแบบ PSG หรือว่า SSAT บอกเลยนะคะว่าการวินิจฉัยโรค OSA เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพื่อหาแนวทางรักษาที่เหมาะสม มาปรึกษาแพทย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ และใช้เครื่องช่วยหายใจทางเลือกสำหรับผู้ป่วย OSA นะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การนอนหลับที่ดีนะคะ